สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้างทองทองใบกรุงเทพสาขาเซ็นทรัลมหาชัยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรานำสร้อยคอสร้อยข้อมือสำหรับเด็กๆมานำเสนอนะคะ เหมาะสำหรับเด็กนะคะ มีน้ำหนักตั้งแต่1กรัมครึ่งสลึง1สลึง จนถึง1บาทกันเลยทีเดียวนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจน้ำหนักมากกว่านี้ก็สามารถมาสั่งทำได้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า สร้อยคอลายสำหรับเด็กจะมีลายอะไรกันบ้างนะคะ ลายแรกนะคะ อันนี้นะคะเป็นผ้าไหวขัดเงานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซ่ทับลายนะคะ หรือจะเป็นผ้าไหวเครื่อง คดกิจหรือโซ่ตันนะคะ จะมีหลากหลายลวดลายเลย อันนี้จะเป็นลายเลสแบนๆนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ของเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ หรือจะชอบความทนทานก็จะเป็นโซ่ฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นมูลคัดนะคะ หรือจะเป็นงานปัดหน้าทองคำขาวแบบนี้นะคะ ปัดทองคำขาว เหมาะสำหรับ ใส่แล้วไม่อันตรายนะคะ หรือจะเป็นสร้อยข้อมือเราก็มีนะคะสำหรับเด็ก ก็จะมีห่วงคู่ผ้าหวายนะคะ ลายประคำนะคะ แล้วก็เป็นเลสแบนๆตันๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องข้อมือสำหรับเด็กเนาะ เราจะมีห่วงร่นให้ทุกเส้นเลยนะคะ จะเป็นห่วงที่ไว้เกี่ยวตะขอ แบบนี้เลย ห่วงไว้เกี่ยวตะขอแบบนี้เลยนะคะ ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ใส่ได้หมดเลยค่ะ ใส่ได้ยัน บุตรหลานของท่านโตเลยทีเดียว มีห่วงให้ทุกเส้นนะคะ แบบนี้เลย ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ ลายทั้งหมดนี้ใส่แล้วไม่ระคายเคืองคอเด็กนะคะ เหมาะสำหรับบุตรหลานของท่านนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูแบบดูลายหน้าร้านได้ที่สาขาเซ็นทรัลมหาชัยนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 034-112-401 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ